อะไรได้เนี่ยเป็นลบหลุมลบอะไรได้มันก็จะหล่อใช่ธรรมดา
เอ้ย character เรา
ไม่เราไม่ได้ คือ เราจะรู้นะเวลาที่เขาโทรมา เขาโทรมาทุกครั้งอ่ะคือ เรารู้ว่าเขาอยากให้เราไปเล่น
อืม
จริงๆคือเรื่องนี้เคยโทรมาครั้งหนึ่งแล้ว เหมือนเกี่ยวกับเป็นครูเป็นอะไรนี่แหละ
อืม
เรื่องนี้อยู่เขาก็ เงียบไปเพราะว่าเขาคงทำเรื่องอื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บ ก็หายไปสักพักหนึ่ง
อืม
แล้วแกก็โทรกลับมาอีกที
เออ
แต่แกโทรมารอบนี้แก เรารู้เรื่องเสียงเรารู้อะไรแกหมดอ่ะ แต่ต้องมาแต่ต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าก็
เออ อืม
มาหาแก
เหมือนพี่พลนี่คือเป็นผู้กำกับคู่บุญเราเลย
เอาอันนี้พูดจากใจนะ
เออ
ชอบทำงานกับแกนะอันนี้พูดจากใจเลยชอบทำงานกับแกเพราะว่าหนึ่ง
เออ
เขารู้ว่าเราทำอะไรได้
เออ
สอง เขารู้ว่าเรา ทำอะไรไม่ได้
อืม
นึกออกไหม
รู้ใจกัน
ก็ประมาณนั้นนะแต่บางทีที่อื่นแล้วเราต้องทำไม่ได้
เออ เออ
ไม่รู้ ผมชอบ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเป็นไงแต่ละผม
อืม
ทำไมผมชอบด้วยแต่ด้วยความที่
เออ
น่าจะเป็นด้วยความที่เราเป็นตลกอยู่แล้วอ่ะ เราก็จะไม่ชอบอะไรที่มัน เพราะเราเคยทำมาแล้วแต่เนี้ยมันท้าทายตรงที่ว่า อย่างน้อย เวลาเราเสนอไอเดียอะไรแกก็อันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ก็แล้วแต่แกมันอิสระเอางี้ด้วยเราอยากทำงานแล้วมันอิสระ
อืม
แสดงว่า happy กับการที่ไม่ต้องมีสคริปต์
ถูกแต่ว่าแต่จริงแล้วแต่จริงพี่พจน์แกคิดไว้แล้วนะผมว่า เขาเป็นทางภาพของเราเป็นทางภาพทางสนามอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนเขาเอาเงี้ยเขาเหมือนโปรโมเตอร์มวยวัดอ่ะเหมือนเรามวยวัดอย่างเงี้ย
เออ
เราต่อยอ่ะเราต่อยเต็มที่เหมือนกันแต่แกก็รู้ทางภาพของแกไปตัดไปต่อไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมเรียกว่าถ้าพี่พศทำหนังกี่เรื่องถ้าอยากใช้พี่แจ๊คก็คือได้เสมอ
ใช่ ก็เป็นอย่างนั้นนะ
อืม
ก็ส่วนใหญ่ผมก็ไม่น้อยมากนะที่
เออ
ถ้าพูดเอาจริงว่าน้อยมากนะถ้าไม่นับเห็นจริงๆอ่ะแต่ส่วนใหญ่หลักๆแล้วก็
เออ
จูบไปเล่นให้แกแหละมัน ถามว่า บางทีเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่ามัน
อืม
สบายใจ
รู้สึกว่า ไม่รู้นะ
คือเราทำกับพี่คนนี้แล้วแบบว่า
เขาก็ใจเนี่ยมัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
คือคิวจะแน่นแค่ไหนก็ต้องเคลียร์ให้เขาให้ได้ใช่ไหมพี่แจ๊สค่ะ
ก็ต้องอย่างนั้นอ่ะเขาก็เป็น
อืม
มาเฟียมูวี่คนหนึ่งเหมือนกันครับ
มาเฟียมูวี่
ว้าว
ก็บ้างแต่ว่าแต่ถ้านับเรื่องกันจริงๆเล่นกับพี่พจน์บ่อยที่สุด ถ้านับไม่จริงก็จะ พี่หลุยพี่แจ๊สมา ด้วยแต่ที่สมัยก่อนเราไม่เคยได้เล่นเป็นตัวแสดงนำไงน่าจะเป็นเรื่องแรกที่หลุยพี่พจน์ก็สนุกพี่แจ๊สแล้วเนี่ยมัน พอมันประสบความสำเร็จปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็ เราก็อยาก เขาก็เหมือน จริงๆเขาก็เหมือนคนที่ เห็นค่าเราในวันแรกนะ
อืม
จนวันเนี้ยเขาก็ยังเห็นเราอยู่
อืม
แบบเนี้ยเราก็อยากอยู่ในที่ที่ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ก็ได้แต่อยู่ในที่ที่คน
เออ
ดูเข้าใจเราหรือว่าที่เราก็พอแล้ว
อ่ะพี่แจ๊คคะ กับตำนานล่าสุดใหม่ล่าสุดค่ะหามลงเวทีเลยเหรอพี่ขา
ค่ะ
ช่วงนี้มันเข้าใจนะว่าช่วงนี้มัน
มาแรง
ไม่ช่วงนี้มัน คนบอบบางมากๆสำหรับตัวพี่อ่ะ
อืม
พี่ก็รู้สึกมันไม่เป็นตัวเองมากขึ้นนะแต่จริงๆแล้วถามว่าไม่ไหมไม่ได้ไม่นะที่มาจับ เพราะเป็นคนไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นแล้วแต่
อืม อืม
ทีเนี้ย เรามีครอบครัว
เออ
เรามีลูกในผับมีโทรศัพท์ทั้งที่ผับเนี่ยมันความ dark มันมีร้อยพ่อพันแม่เราอยู่กันเรารู้อยู่เราไม่ต้องพูดอะไรกันหรอก
เออเออ
ถูกไหมแต่ว่า ทีเนี้ย มัน เมียเราอะเป็นห่วงเรา
อืม
เขาเป็นห่วงเรา เพราะว่าเราอยู่ที่สว่างเราไม่ได้อยู่ที่มืด
อืม
เราเข้าใจ ไอ้ตัวเราเคยอยู่ที่มืดมาก่อน
อืม เออ
พออยู่ที่สว่างเราคิดว่ามันคงจะไม่เป็นอะไรแต่ถามว่าที่พูดไปอะโมโหจริงๆพอมันเลิก
อืมอืม
แซวนะคะ
พูดจริงเพราะเป็นคน
อืม
พูดจริงแล้ว
อืม
พูดจริงแล้วก็บอกไปผมว่า เราต้องการแค่นี้
อืม
แค่ เพื่อนเดียว แค่นี้
อืม
กลับไป ถ้า บอกว่าบอกอะไรจำไม่ได้นะตอนนั้นก็เมาด้วยถ้า ผัวน้องดู
เออ
ถ้าเท่าเทียมถ้าผัวน้องดู
อืม
เนี่ย
อืม
อย่างเงี้ยเหมือนอะไรพูดมันโอเคเหรอ
อืม
ไอเราก็นิสัยคนขี้ประชด อ่ะมึงอยากจับมึงจับไปเลย
อืม เออ
เข้าใจ
เออ
แต่
โดน
ใช่แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ เขาเมา
เออ
เราก็บอกโอเคไม่ได้
ไม่มีสติ อืม
ถ้าว่ามันเป็นคำอ้างเราไม่ต้องมานับกันหรือว่าอะไรก็เขาเมาก็คือเขาเมา
อืม เออ
แต่แล้วเขาก็รับผิดชอบในสิ่งที่เขาก็โทรมาบอกพี่แจ๊
เออ
แล้วพี่แจ๊ก็โกรธพี่เหมือนกัน
โคตรจริงอืม
โกรธพี่เหมือนว่าทำไมโกรธพี่บงด้วยทำไมไม่ดูแลกัน ถ้าคิดใน
อืม
part จริงๆนะไม่ต้องมาอะไรกันเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็
แต่ถ้าคนมองอ่ะ
อืม
คนที่เขา อคติมันจะมีหลายแบบนู่นนี่นั่นเนี่ยไม่ผัวอยู่บ้านนู่นนี่นั่น
ใช่หาพี่แจ๊คแบบว่าพี่แจ๊คลงจากเวที
เออ
ผมเชื่อว่าทุกคนมีความระวังหมดเมียก็ระวังภาพพจน์ของผัว
อ่าโอเคโอเค
เพราะผัวต้องทำมาหากินตัวเอง
เออ
ไอ้ตัวผัวก็จะเป็นคน
เออ
จริงๆไปทุกสถานการณ์บอกกูเป็นก็กูเป็นคนนี้นู่นนี่นั่นแต่บางที
เออ เออ
ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองหมดแหละ
อืม
วิธีการแก้ปัญหามันก็เลยรู้ว่าแบบบางทีเราไปชดไปมันก็แบบไม่ได้อะไรใช่ไหม
มันก็กลับมาทำยากไง เราอยู่กับโทรศัพท์ทุกเครื่องทุกคนจับจ้องเราคนไม่ชอบเราคนชอบเราคนรักเรามัน
อืม
มั่วซั่วกันหมดแต่ว่าแต่ก็ว่า
อืม
จะระวังให้มากขึ้น ที่สุดแล้วกัน
จริงโดนบ่อย
บ่อยก็จะบอกอันนี้พูดตามหลักความจริงนะ ผมมีหน้าที่ไป เพื่อร้องเพลง ให้ทุกคนมีความสุขให้ทุกคนเต้นบางทีเราแบ่งแยกไม่ได้นะว่า ในหนึ่งร้านเนี่ยเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตหนึ่ง พูดมากก็จะมีคนที่แบบว่า เฮ้ยร้องเพลงเถอะ
อืม เออ
ไอ้คนบอกเห็นร้องเพลงมากๆมันไม่เห็นพูดอะไรเลย
เออ
มันไม่มีอะไรพอดีหรอกไม่มีอะไรพอดีใช่เราก็จะทำ
เออ
เสียงข้างมากที่สุดคือว่า เรื่องความเราเป็นตลกอยู่แล้วเนี่ยพอเราเวลาเราพูดมากเนี่ย บางทีการเป็นนักร้องมันไม่ได้ถูกคาดหวังเวลาพูดเยอะมันโอเคแต่เวลาเป็นตลกมันพูดไม่ได้
เออ
ก็เลยต้องเล่นดนตรีให้คนเต้นคนเต้นเยอะกว่าคนพูด คนอยากคุยกับเราเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สามารถชั่งน้ำหนักได้เพราะว่า
อืม อืม
มันยากมาก
อืม
ชงเหล้าอย่างเงี้ย ถามว่าพรุ่งนี้เรามีงานต่อที่ดี ชงเหล้า เอาเงินมาให้อะเราไม่ได้ดูถูกเลยสักบาท
อืม เออ
ไม่ได้ดูถูกเลย ยื่นเงินมาเพื่อจะให้ถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายแล้วเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะเดินรูปไปเองแหละแต่บางทีเขาไม่ได้เข้าใจแต่ถ้าทำอะไรไม่ถูกใจก็ต้องขอโทษด้วย
อืม เออ เออ อืม
เงินมา เอาเหล้ามาให้เนี่ย มันด่าสังคมเลยนะไม่กินนี่ดิ่งเลยนะ
อืม
กินไปก็พรุ่งนี้ก็พัง
ไม่ไหวอีก
อะไรอย่างเงี้ยมันพูดยาก
อืมอืมเออล่าสุดอืม
มาก
ที่เป็น
อ่า
ที่แบบออกมาลาแบบ
ในคืนนี้ฝาก
ใช่ บางทีอะคนที่อยู่ในแสงไฟอะมันยากนะ
อืม
ยากนะที่จะโต้ตอบ แรงกระแทก เขากระแทกมาแบบนี้เราไม่สามารถกระแทกแบบนี้ได้แต่จริงๆแล้วอ่ะ
อืม
คนทำงานเนี่ยเขามีหัวจิตหัวใจนะเขาไม่ต่างจากคุณเลยนะ
อืม
คุณไม่ต้องมาพูดหรอกว่า เป็นคนของประชาชนทุกวันนี้ไม่มีใครเป็นคนของประชาชนเป็นคนทำมาหากิน
เท่ากัน
หาเงินเลี้ยงดูครอบครัวกันทั้งนั้นไม่มีใครเป็นตัวอย่างที่ดีของใครคุณหาตัวอย่างที่ดีของตัวคุณเองคุณไม่ต้อง
อืมอืม อืม
มา ไม่รู้แล้วคุณจะมองใครไม่ได้ว่าอย่ามาพึ่งพวกผมเลยคนเรามันจะดีได้มันดีด้วยตัวเองไม่ต้องไม่ได้ดีด้วยใครหรอกเราต่างคนต่าง
เออ
ไม่เอาประเด็น
ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ถ้าคุณไม่ได้ให้เกียรติเขาแล้วคุณจะให้เขามาให้เกียรติคุณคุณให้เกียรติเขาก่อนเขาถึงให้เกียรติคุณ
เออ
แค่นั้นเอง
อ่าโอเคเรียบร้อยขอบคุณค่ะพี่แจ๊ดพี่เสิร์ชจ้า
โอเคค่ะพี่แจ๊คขอบคุณค่ะ
insert ค่ะพี่ชาย insert หน่อย